ดูมาดูปลาตรงนี้เยอะเลยเนี่ย
มาจูดเฟื่องในเย็นเนี่ย บอกว่า บอกคำเทมาใส่ซัมเมอร์มาแรงเนี่ย
บ่ นี่มันเอามาใส่ให้มันก้อนนี่ ใส่แล้วมันก็ไปใส่ให้บักธาตุพุ่นจ้าของธาตุ
ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ตรงไหน ตรงนี้ตรงไหนเร็วมาเร็ว ตัวเร็วน่ะ บ่ขึ้น
ขึ้นอยู่มันนั่นเอาซะก่อนมันจะ
เอ้ย
อันนี้ซักเอาซะก่อนมันอันแกนไหลมันเอายาก
เอาแม่ปลาคอใหญ่ตัวนั้นเอาแม่เออน่ะตัวใหญ่ๆเอาแม่
เอาอัน เฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้ผักกุ้งแม่ใหญ่
โอ้ย บ่ได้ก็บ่เอาตัวเนาะ
บ่
โอ้ยอยากได้กุ้งกูก็บอกไปหาแนวมาใส่ให้เลย
โอ้ย
มันถูกเป็นยังไง
ตกแล้วก็กินได้นำกันเนาะ
หอยที่หลายครับ
มีหอยบ่
โอ้ ยเอากินขนมยัดปากไปนะเอา
ไอ้ปลาดุกมันตัวใหญ่จะตักเอาอยู่หรอ
ครับ
แนวตักกะขาด
ไหแตกตัวคือบ่เอาขี้ดินเหนียวอุด
มันตกออกมา
ข้างๆมันน่ะนะมองเหลี่ยมๆนั่นเอา มองเหลี่ยมๆนั่นเอาขี้ดินเหนียวท่ามันก็อยู่ตัว
ดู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 
รู้ไหมเนี่ยเอาปลาตัวใหญ่
ตา อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้ ตา
ว้าตบมือตบมือ
ไปแล้วบอกกระสอบ
มีแต่ปลาดุก
ว่าเขามาหาจากข้างนอกแน่
สวิงเพิ่นเนี่ย
เอาทิ้งขาดไปเลย
คือบ่เอาอยู่เฮียนแม่ไง มาเช้าแม่แปรไปคือบ่เอาอยู่เฮียนซั่นมา
เราจะโตได้ดอกตัวมันลดกัน
เอาใส่กางเกงยีนลงติมาย่อ
ใส่ตัว
โอ้ย
ยังไม่ได้ซักดอก
เครื่องซักบ่ งอถิ่มเลยนั่นปลาดุกตัวนั้นใหญ่ๆเฮ้ย
เมียสัก
ปลาดุกมันตัวใหญ่ๆอยู่ มันเป็นแบบว่าน้อยๆไหลๆนะ
นี่ปลาคอใหญ่ตัวนี้มันยังว่ามังปลายไม้เนี่ยนี่เห็นบ่เนี่ย ว่าแต่บ่ทันบกแหมสูบแต่ตอนใดนี่คือบกไวแท้
ตั้งเครื่องหมู่บ้านกู
เอาเว้ย
เอา
กะว่า เห็นสมัยว่า ไปงมปลาเด้อว่าซั่นป่านนี้ก็คือสิซื่อๆอยู่ว่าป่านบ่ทัน อันนี้ มาฮอดจังได๋เราบกแล้ววันนี้แหม
ใหญ่แล้วดึกสองเครื่องหมดเนาะ
อืม
ถ้าว่าน้ำเพียงปากบัวติปู
อืม กลับออกมาบ่ได้แท้ปาด
อากระเดิดกระจัดมาเลย
จนงมสิแล้วล่ะ ตัวน้อยบ่ต้องเอาเด้อตัวน้อยบุญบั้งไฟมาสาอีกเที่ยหนึง
ลีดปุ่น
หามเอ้ย
ห่วย
เป็นยังกวางขาดหน่อยๆมันจักกวางออก
หวีมันลงหมดเลยได้ย่อคู่ถิ่มเลยได้หวีดัง เอาบ่หัวไม่ออกไปย่อ
เดี๋ยวนี่ไปเก็บไปข้างนอกทั้งคืน คนปลาลูกขอนอยู่หุ่น
เอาวิ่งก็ขาดบ่
ผมว่ามาก่อนดิ
อะไร
มันต้องอยู่ไหนอีก เอาเจ้าที่บ้าไปตัวนี้ นนไปกินน้ำกับแม่เอา
ปลาดุกขอนยุ่น จุ่มไม่
อุ้ยระวังเด้อซ้าวระวังเด้อปลาดุกเด้อเอาไม้เคี่ยวออกมา อย่าไปซ้าวดิ เย็กตัวบ่ล่ะ
ได้อยู่